だってあと1年だけど。ลงมาเร็วๆเลย ว่าไงลูกว่าไง โอ้เอามานั่งรอตรงจานข้าวเดี๋ยวเนี้ยฮะ <laughs> หลับหูหลับตาร้องรอแป๊บนึงลูก เอานี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ นี่คิมิ นั่งนี่เลยลูก เอาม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 า อ่ะนี่มานั่งทำดีๆสิอย่าเพิ่งสิลูก เอา มา แบ่งน้องด้วยกินด้วยสิลูกโอจังแบ่งน้องกินด้วยสิลูกโอจัง <laughs> ดูกิน รีบกินปลาติดปากติดคอเลยลูกนะ เอเมะนี่ตาเขาบอดข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะนอนแล้วทำอะไรกันลูก น้ำมีให้กินไม่ค่อยกินนะคะชอบมากินน้ำในห้องอาบน้ำ <laughs> อ่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของน้าแว้น้าแว้ก็กะว่าจะไปซื้อของกับโอโต้ซังนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็กะว่าจะไปซื้อพวกผักแล้วก็ของกินนะคะ มาเข้าตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็จะมาทำอาหารสต็อกนะคะ เพราะว่าลูกๆเนี่ย ทุกวันที่ว่าเขาไปโรงเรียนนะคะจะต้องน้าแว้จะต้องทำโอเบนโต้นะคะ
วันนี้หยุดประจำปีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุด
ที่ญี่ปุ่นตอนนี้หยุด 3 วันนะคะ หยุดติดๆกันแล้วนี่เขาจะมีงานที่นี่นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่
ไปซื้อของโนแวก็กลับมาแล้วนะคะ งวดนี้ได้มาหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็เสียเงินไปทั้งหมดนะคะ ที่นแวซื้อของไปก็ประมาณ 5,300 เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ 1,590 บาทค่ะ วันนี้นแวก็กะว่าจะมาทำเมนูแฮมเบอร์กนะคะทำแบบสต็อก แล้วก็ทำเก็บไว้กินได้หลายวันเลยนะคะ ผักที่จะใช้เราก็จะใช้หอมหัวใหญ่นะคะ ลูกใหญ่1ลูกค่ะ พวกหอมใหญ่หัวเผือกหัวมันนะแวก็จะใช้ตะกร้าแบบมีช่องระบายลมนะคะ จะไม่ทำให้ผักเสียง่ายนะคะ
โอโต้ซังวันนี้ก็จะมาดูดฝุ่นบ้านเราเนี่ยอาทิตย์นึงเนี่ยก็จะดูดฝุ่นสัก 3-4 วัน
あと1 年だけだ。
เพราะว่า ขนแมวที่บ้านเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำแฮมเบอร์กเนื้อแบบสไตล์ญี่ปุ่นกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็มาซอยแล้วก็สับหอมใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เมนูแฮมเบอร์กเนื้อเด็กญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบมากๆนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบด้วยนะแวก็จะทำบ่อยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาบ้านนะแวทำก็จะสับแครอทแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟพร้อมกับหัวหอมด้วยนะคะ เด็กก็จะได้กินผักเยอะ แต่วันนี้แครอทบ้านนะแวหมดพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของแฮมเบอร์กค่ะ หัวหอมสับเราเอาออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็วิธีการทำให้หัวหอมเย็นตัวลงนะคะ เรามาใส่นมกันก่อนค่ะ ก็จะทำให้หัวหอม เย็นลงง่ายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาหัวหอมสับเนี่ยไปผสมกับตัวเนื้อกันค่ะ ในซุปเปอร์ญี่ปุ่นเขาก็จะมีเนื้อวัวบด เนื้อหมูบดผสมรวมกันสำเร็จแล้วนะคะสำหรับทำแฮมเบอร์กโดยเฉพาะนะคะนแวก็ซื้ออย่างสำเร็จมาก็คือเขาจะผสมกันมาแล้วเป็นเนื้อวัวบดกับเนื้อหมูบดค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมเกลือแล้วก็พริกไทย ใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาใส่เกล็ดขนมปังกันเลยค่ะ หอมสับนี่เราเอานมใส่ไปแล้วนะคะ หอมสับก็จะเย็นตัวลงนะคะ เพราะเมื่อกี้นแวเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ส่วนผสมเอาทุกอย่างนะคะคลุกรวมกันแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อบดนะคะ กับผักส่วนผสมทุกอย่างเริ่มออกเป็นหนึบๆเหนียวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปั้นเป็นก้อนแฮมเบอร์กกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นก้อนเนื้อแฮมเบอร์ก นแวก็จะเตรียมน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันนี่เราจะใช้เอาไว้ทามือนะคะ กับทอดนะคะ เราใช้ทามือก่อนที่ว่าจะปั้นก้อนแฮมเบอร์กนะคะ เนื้อก็จะได้ไม่ติดมือ แล้วก็แฮมเบอร์กเนี่ยจะทอดได้ง่ายด้วยค่ะ เรามาปั้นก้อนเนื้อให้เป็นก้อนกลมๆก่อน แล้วก็ตบก้อนเนื้อไปมาด้วยฝ่ามือระหว่างสองมือ เพื่อไล่อากาศ แล้วก็ทำให้เนื้อแน่นขึ้นด้วยนะคะ ต้องไล่อากาศออกให้หมดนะคะ โดยการตบนแวจะตบประมาณ 15-20 ครั้งนะคะ เพื่อไล่อากาศออก เพราะว่าถ้าอากาศออกไม่หมดเนี่ยจะทำให้เนื้อพอง แล้วเวลาทอดเนี่ยก็จะแตกง่ายด้วยค่ะ
เวลาทอดก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจากก้อนเนื้อเนี่ยก็จะออกมานะคะ แล้วเวลาทอดเนี่ยเราจะใช้เวลาสักประมาณ 3-4 นาทีนะคะ แล้วก็ลองเขย่าเขาดู ถ้าเนื้อขยับได้ก็แสดงว่าข้างตัวเนื้อเนี่ยเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับด้านเราเอาฝาปิดเขาทอดประมาณอีกสัก 3-4 นาที เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวก็เอาไม้จิ้มฟันลองจิ้มดู ถ้าเกิดไม่มีน้ำใสๆในตัวแฮมเบอร์กออกมา ก็แสดงว่าแฮมเบอร์กเนี่ยสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักยกขึ้นพักเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำซอสแฮมเบอร์กนะคะ ซอสแฮมเบอร์กนะแวะจะทำกินเองแบบง่ายๆที่บ้าน ก็จะเอาซอสที่ว่าเรามีก็คือวูสตาร์ซอสนะแวะก็จะใช้ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีวูสตาร์ซอสเราใช้ทงคัตสึซอสก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ถ้าวูสตาร์ซอส 6 ช้อนโต๊ะ เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศไปนะคะ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ คนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ เราใช้ไฟปานกลางแล้วก็คนซอสทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเนยลงไปคลุกกันนะคะ คลุกซอสไปเรื่อยๆจนกว่าพอเนยละลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาเอาก้อนเนื้อแฮมเบอร์กเนี่ยนะคะ ลงไปคลุกซอสอีกทีนะคะ ไฟก็เปิดไว้อย่างนั้นนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขย่าเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในตัวแฮมเบอร์กนะคะ เราเอาก้อนแฮมเบอร์กขึ้นมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอา wrap นะคะมาห่อไว้เป็นก้อนๆพอที่ว่าจะกินต่อมื้อนะคะนแวะจะตัดก่อนแล้วก็ห่อแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซนะคะเอาเข้าช่องฟรีซเนี่ยได้นาน 1 เดือน แต่นแวะเนี่ยจะกินอาทิตย์หนึ่งก็จะกินหมดนะคะ เวลาเราจะกินนะแวะก็เอาก้อนแฮมเบอร์กออกมาพักไว้ก่อนนะคะ ให้เขาละลายสักพักหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนแวะก็จะเอาไปอุ่นกับไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นอาหารเช้าหรือไม่ก็จะใส่ในโอเบนโต้ให้ลูกไปกินที่โรงเรียนค่ะ วันนี้นะแวก็นำสูตรวิธีการทำแฮมเบอร์กเนื้อแบบสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นี่นะแวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวนะแวก็กะว่าจะเอาไปเข้าช่องฟรีซกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะแวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ